สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมโรงละครโอเปร่าแห่งชาติของประเทศจอร์เจียนะคะ สถานที่ตั้งนะคะ แล้วก็ประวัติความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ วันที่ถ่ายวิดีโอนะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็เป็นช่วงเย็น เพราะฉะนั้นภาพที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นแสงธรรมชาติล้วนๆนะคะ ถนนเส้นทางนี้เรียกว่ารุสตาเวลีอเวนิวนะคะ ถนนรัสตาเวลีนี้จะมีร้านค้าขายสองฝั่งข้างทางนะคะ ถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอกับ โอเปร่านะคะ จุดหมายปลายทางที่เราจะไปเยี่ยมชมกันในวันนี้ค่ะ เกมนี้เพื่อนๆเคยเล่นกันไหมคะ เดินมาจนถึงวงเวียนต้นไม้ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับนะคะ เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อไปเยี่ยมชมโอเปร่ากันค่ะ เจอแล้วนะคะ Opera House นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเราจะข้ามไปชมกันเลยค่ะ ช่วงนี้ Opera Theater โรงภาพยนตร์นะคะ สถานที่ต่างๆแบบนี้ ปิดให้บริการนะคะ เราเพราะฉะนั้นเราเยี่ยมชมเฉพาะด้านนอกก็พอค่ะ Georgian National Opera และ Ballet Tbilisi เดิมที่รู้จักในฐานะราชินีละคร ทิฟลิส เป็นโรงละครโอเปร่าที่ตั้งอยู่บนรัสตาเวลีอเวนิวในทบิลิซี ประเทศจอร์เจีย ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ทบิลิซีโอเปร่าคือโรงละครโอเปร่าหลักของจอร์เจีย และเป็นหนึ่งในสถานประกอบการดังกล่าวที่เก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกของยุโรป โรงละครโอเปร่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของชีวิตทางวัฒนธรรมในทบิลิซี และครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ตั้งของซูชาเรีย พาลิชวลี นักแต่งเพลงสัญชาติจอร์เจียที่มีชื่อของสถาบันนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โรงละครโอเปร่าและบัลเล่ต์ยังเป็นที่ตั้งของ State Ballet of Georgia ภายใต้การนำของจอร์เจียนักบัลเล่ต์ที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ นีนา อานาเรียชวิลี ในปีที่ผ่านมามันได้เป็นเจ้าภาพดาวโอเปร่าเซนมอนต์ซิรัต คาบาเล่และโจเซ่ คาเรล่า ในขณะที่ยังทำหน้าที่เป็นสถานที่แบบดั้งเดิมสำหรับการเฉลิมฉลองระดับชาติและ Inaugurations ประธานาธิบดี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบ โรงละครได้รับการเปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ซักชาเรีย พาเรียชวาลี นักประพันธ์เพลงประจำชาติคนหนึ่งของประเทศจอร์เจีย ความไม่สงบในจอร์เจียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งผลกระทบต่อโรงละครโอเปร่าทบิลิซีเช่นเดียวกับที่อื่นๆอีกมากมายในประเทศ รัฐบาลไม่สามารถจัดหาทรัพยากรที่เพียงพอเพื่อให้โรงละครทำงานได้ซึ่งทำให้ไม่สามารถสร้างทิวทัศน์หรือเครื่องแต่งกายใหม่ การจัดหาศิลปิน และการบำรุงรักษาอาคารที่มีช่องโหว่อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากปฏิวัติกุหลาบรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งใหม่ ได้ปรับปรุงสถานการณ์ในโอเปร่า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปวัฒนธรรม หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบประวัติและความเป็นมาของโอเปร่านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับทริปนี้ สวัสดีค่ะ